สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend สองร้อยห้าสิบ Twin นะฮะ สีดำสวยมากๆนะครับ แต่คันนี้นะครับ จะเปลี่ยนถังน้ำมันมานะครับผมเป็นถังของ Magina นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไมค์มาด้วยนะครับ เป็นไมค์คู่นะฮะ ไมค์คู่ของ Magina นะ Magina Stallion นะครับ ก็สวยอีกแบบนะครับผมทรงประมาณนี้ ตัดท้ายมาพร้อมนะครับผมพร้อมแฮนด์บาร์ต่ำนะฮะ ตัดท้ายอยู่นะครับ ยางดอกยังเหลือนะครับ มาพร้อมท่อแต่งหนึ่งใบนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานคือสองสูบนะฮะ เสียงจะโหดๆหน่อย โดยรวมรถก็มีรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับผม รอยขีดข่วนทั่วไปนะครับ เล็กๆน้อยๆ ยังสวยซ่าตามคลิปวิดีโอเลย นี่นะครับผมไมค์เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ เสียงอย่างโหดนะครับ ด้านหน้าจะมีไฟไฟหน้าแต่งด้วยนะครับผมพร้อมชิวหน้านะครับ โดยรวมสวยนะครับ สะอาด พร้อมใช้งานเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะฮะ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าร้อย บาท มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ